พระสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม หรือเรียกกันว่าพระสมเด็จชิ้นฟักครับ นี่ด้านข้างครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับโอ้โห เนื้อหามวลสารจัดจ้าน พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเลยนะครับเนี่ย นี่ครับนี่ เกศทะลุซุ้มเลย ในซุ้มครอบแก้ว อยู่บนฐานสามชั้นครับสามชั้น เนื้อหาจะโอ้โห เรียกเนื้อขนมตุ๊บตับ เกศทะลุซุ้มเลย น่าบูชาครับน่าสะสม วันนี้ก็ดูแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ